เป็นสิ่งที่ทางการแพทย์ถือว่ามันผิดสัดส่วน ถ้าใครคิดว่าการฉีดอย่างที่หมอไปตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการฉีดปาก มันก็ขึ้นอยู่ว่ากับคนไข้เนี่ยชอบสไตล์ไหน คือบางคนเนี่ยไม่รู้ตัวว่าที่ฉีดไปอ่ะมันล้นเกินไป แล้วก็บางทีมันไม่เข้ากับหน้าเราอย่างแต่ก่อนเนี้ยพวกปากสายฝอเนี่ยในเมืองไทยก็รู้สึกว่ามันเวอร์ไป แต่ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่หมอเห็นแล้วมันผิดปกติจริงๆ ย้ำเสมอนะ ในทางการแพทย์เรามองว่าอันนี้มันเรียกว่าเป็น overfill syndrome ก็คือเป็นการฉีดฟิลเลอร์ที่มันล้นเกินไป ตัวหมอเองหมอเป็นคนฉีดฟิลเลอร์สไตล์เน้นธรรมชาติ เน้นการแก้ปัญหา คือโครงหน้าเราผิดปกติ ขนาดไหนส่วนไหนก็แก้เท่านั้นไม่ได้ฉีดเวอร์เกินไป อย่างตัวหมอเองเนี่ย <laughs> บางคนก็เข้าใจคิดว่าหมอฉีดฟิลเลอร์แก้มส้มจริงๆหมอเป็นคนมีแก้มอยู่แล้วนะคะ ส่วนที่มันเห็นเนี่ยมันเป็นแก้มปกติ รูปส่วนใหญ่ที่เอามาให้ดูวันนี้เป็นรูปของดาราฮอลลีวูดจะบอกว่าระดับดาราเขาก็เจอปัญหานี้ได้ อย่างที่เคยบอกเทคนิคการฉีดฟิลเลอร์เก่าๆเนี่ยเขาเน้นอัดเข้าไป เขาเน้นเติมเต็มอย่างเดียว